บักเซียน ข่าวฟุตบอลวันนี้ แดนนี่ เมอร์ฟี่ อดีตกองกลางของลิเวอร์พูลมองว่าฤดูกาลนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคงต้องลุ้นหนักหากหวังท็อปโฟร์พรีเมียร์ลีกอังกฤษมาครอง ปีศาจแดงทำได้แค่เสมอกับคริสตัลพาเลซศูนย์ประตูต่อศูนย์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาทำให้ตอนนี้ทีมมีเพียง เจ็ด คะแนน เท่านั้นจากการลงเล่นในสนาม ห้า เกมแรกด้วยผลงานชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ซึ่งทางเมอร์ฟี่มองว่าปีนี้ทีมของเอิร์กเทนฮากคงต้องลุ้นเหนื่อยกับการคว้าแชมป์ท็อปโฟร์ซึ่งเป็นเป้าหมายขั้นต่ำของสโมสร ผมคิดว่าพวกเขามีการเซ็นสัญญาที่ตำแหน่งเกมรับที่ดีพอสมควร เพื่อช่วยทีมเมอร์ฟี่กล่าวผ่านรายการ แต่พวกเขาไม่ได้แก้ปัญหาในเรื่องของจำนวนประตูที่ขาดหายเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา พวกเขาทำประตูน้อยที่สุดในบรรดาสโมสรครึ่งบนของตาราง ทีมดึงโจชัว เซ็กเซ่เข้ามาเล่นในแนวรุกเพียงคนเดียว เขายังเป็นเด็ก เขาไม่ใช่ตัวจบสกอร์ขนาดนั้น และไม่ใช่กองหน้าตัวเป้าขนาดแท้ นั่นจะทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ในจุดที่พวกเขาต้องการในแง่ของการแข่งขันเพื่อแย่งแชมป์ แม้แต่ตำแหน่งท็อปโฟร์ผมก็คิดว่าพวกเขายังต้องดิ้นรนอย่างหนักแม้ทีมจะสร้างโอกาสและมีความคิดสร้างสรรค์ในทีมก็ตาม โอเคครับยังไงบักเซียนขอฝากข่าวสารนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆเพื่อนๆกันด้วยนะครับ